ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ กล้วย สายพันธุ์ หอมคาเวนดิชครับ ปลูกในประเทศไทยเยอะหรือยังทุกท่านทุกคนครับ น้อยครับตอนนี้ครับใครที่ยังไม่มีปลูกครับ รีบหามาปลูกด่วนครับทุกท่านทุกคนครับ กล้วยหอมคาเวนดิชหลายท่านหลายคนถามว่านำเข้ามาปลูกในประเทศไทยหรือว่า คนไทยบ้านเรานี่นานหรือยังครับยังไม่นานครับทุกท่านทุกคนครับ กล้วยหอมสายพันธุ์คาเวนดิชครับ จะพาทุกท่านทุกคน ไปดูการเจริญเติบโตของมันหรือว่าแนะนำให้ทุกท่านทุกคนหันมาปลูกครับกล้วยหอมคาเวนดิชว่าคุ้มไหม การปลูกการดูแลการรักษาครับทุกท่านทุกคนครับพาไปชมครับผม สวัสดีครับคลิปนี้เป็น EP ที่ 9 ครับ EP ที่ 9 นะครับ วันนี้ต้นเดือนกุมภาครับพ.ศ. 2567 ครับทุกท่านทุกคนครับ นี่ก็คือกล้วยหอมคาเวนดิชครับกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ ทุกท่านทุกคนวันนี้ใช้ภาษากลางบ้างพูดไม่ชัดนะ ก็อยู่อีสานนานเกิดอยู่อีสานดนพนมา ครับกล้วยหอมคาเวนดิชนี่ มันดีตรงไหนครับพี่น้อง ก็ดีคือ ครับ ปลูกมาประมาณ8 เดือน 9 เดือนครับ ออกปีซะแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9ครับ นี่สมบูรณ์เต็มที่ครับ เป็นกล้วยที่ขุดหน่อมาปลูกครับขยายพันธุ์แบบขุดหน่อครับไม่ใช่กล้วยเพาะเนื้อเยื่อครับ หรือว่าปลูกรุ่นเดียวกันครับนี่ปลูกก่อนครับ นี่ปลูกหลังครับขุดหน่อมาปลูกครับ ต้นไม่สูงครับทุกท่านทุกคนครับต้นไม่สูงนะ ลักษณะต้นครับ1 เมตร ไม่ถึง2 เมตรดีครับ ประมาณเมตร80ครับทุกท่านทุกคนครับเมตร80เมตร80ถามว่ามันดูแลง่ายไหม ถ้าเปรียบเทียบใส่กล้วยหอมทองหรือว่ากล้วยน้ำว้ากล้วยไข่ กล้วยเลื่อยกล้วยหลายสายพันธุ์ครับ กล้วยหอมคาเวนดิชเป็นพืชที่ หรือว่าพืชกล้วยที่ดูแลง่ายที่สุดครับตั้งแต่ปลูกกล้วยมาครับตั้งแต่ปลูกกล้วยมานะครับ ครับตั้งแต่ปลูกกล้วยมาครับ กล้วยที่ดูแลง่ายทนทานต่อโรคครับทุกท่านทุกคนครับ ทนทานต่อโรค หรือว่าใครอยากสนใจไปปลูกครับถ้าว่าหน่อมันออกไหม มันก็ออกไม่เยอะครับหน่อสำหรับหน่อกล้วยครับ เคยขุดไปปลูกนะถ้ามันออกเวลานี้อย่าขุดครับ เพราะนี้มันจะไม่สมบูรณ์ครับทุกท่านทุกคนครับ ครับข้อดีของการปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชนะครับ อย่ารีรอครับทุกท่านทุกคนครับ เอามาปลูกสักต้นสองต้นลองดูก่อนสำหรับในสวนของผมนี่หลายต้นไหม ก็ถามว่าปลูกในสวนหลังบ้านตัวเองครับก็อยู่ประมาณ 40-50 ต้นครับตั้งแต่เริ่มปลูกมาขยายพันธุ์จากไหนครับ ก็ขยายพันธุ์จาก ขุดหน่อครับขุดหน่อขยายพันธุ์ออกมาเรื่อยๆครับ ขยายพันธุ์ขุดหน่อออกมาเรื่อยๆครับทุกท่านทุกคนครับ จะไม่เอาเพาะเนื้อเยื่อมาปลูกทีเดียว10 ต้น20 ต้นพร้อมกันเพราะเราไม่มีสายพันธุ์นั้น ที่ไหนครับหาซื้อยากครับสายพันธุ์นี้ครับ กล้วยสายพันธุ์คาเวนดิชครับหาซื้อยากครับ ครับกล้วยหอมคาเวนดิชครับสายพันธุ์นี้ครับ จะหาซื้อสายพันธุ์ยากหน่อยครับเพราะตอนนี้ในประเทศไทยเราคนปลูกน้อยครับหรือว่าการออกหน่อ มันจะออกหน่อน้อยครับ มันไม่ออกเยอะเหมือนกล้วยหอมทองประมาณนั้นนะ ถ้าต้นหนึ่งมันก็ออกอยู่ประมาณนี้ครับกว่าจะขุดได้ก็ต้องให้มัน ออกลูกออกปีก่อนครับเก็บผลผลิตถึงจะขุดหน่อไปขยายพันธุ์ได้ครับ นี่คือข้อเสียของการปลูกกล้วยครับเพราะว่าผ่านมาแล้ว ทุกท่านทุกคนถามว่าดูแลง่ายไหม ครับกล้วยสายพันธุ์หอมคาเวนดิชครับเป็นพืชที่ดูแลง่ายครับ ถ้าใบมันเป็นอย่างนี้ครับก็ตัดออกครับ ตัดออกนะครับ ตัดออกไปเลยครับผม ครับผม เดี๋ยวค่อยมาสับ ก็คือกล้วยสายพันธุ์นี้ผมจะปลูกตามธรรมชาติครับไม่ได้ปลูก อะไรมากมายครับ คือสวนหลังบ้าน ก็เป็น อีสานบ้านนาแหละครับพื้นที่ที่แห้งแล้งที่สุดครับ ถามว่าปลูกกล้วยได้งามไหม ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับสำหรับพื้นดินอีสานครับ กล้วยหอมคาเวนดิชครับ ปลูกมา8 เดือนครับทุกท่านทุกคนครับต้นนี้ครับ ความสูงของต้นหรือบางท่านบางคนก็เคยคอมเมนต์มาถามว่ามันสูงไหม นับดูได้ครับ1 เมตรครับ เมตรประมาณเมตร70-80ครับความสูงของมันถึงใบนะครับ กล้วยหอมคาเวนดิชเป็นสายพันธุ์ที่ปลูกง่ายครับเรามาปลูกผสมผสานในสวนในไร่ของเราได้หรือว่าการขยายพันธุ์ครับ ตั้งแต่ผมเริ่มปลูกมาเริ่มขยายพันธุ์ครับ ประมาณ2 ปีที่แล้วครับเริ่มขยายพันธุ์มา จนตอนนี้ไม่มีที่จะปลูกแล้ว อีกหน่อยจะออกหน่อเยอะครับทุกท่านทุกคนครับ ไม่นานครับตอนนี้ต้นเดือนกุมภาพันธ์ 2567 อยู่ ใครที่สนใจหน่อครับใครที่สนใจหน่อกล้วยครับไม่นานครับ เดี๋ยวจะแบ่งปันให้ไปขยายพันธุ์ครับ ต้นที่ ปลูกเมื่อ9 หรือ 10 เดือนปีที่แล้วครับผม เป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดครับทุกท่านทุกคนครับต้นที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุด ตั้งแต่ปลูกกล้วยมาสมบูรณ์ที่สุดครับห่อแล้ว ห่อแล้วทุกท่านทุกคนครับห่อแล้ว เดี๋ยวจะเอาให้ดูครับ ให้ดูครับทุกท่านทุกคนว่ามันมีความสมบูรณ์ขนาดไหนกล้วยหอมคาเวนดิชครับ เป็นกล้วยที่ ดูแลที่ ต้องดูแลอะไรมากมายครับ แค่เขา ต้องการน้ำทุกวันแค่นั้นครับถ้าเราไม่มีน้ำลดก็ใช้น้ำประปาน้ำ บาดาลครับขึ้นมาลดครับใส่สายยางลดครับผมทุกท่านทุกคนครับ นี่ครับเป็นกล้วยที่สมบูรณ์ที่สุดครับ บางท่านบางคนบอกว่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 นี้ ถ้าเพาะเนื้อเยื่อมันก็อยู่ประมาณนี้ครับกล้วยที่เขาเพาะเนื้อเยื่อมาปลูกครับ แต่ผมใช้ขยายพันธุ์แบบขุดหน่อมาปลูกครับ ขุดหน่อมาปลูกแล้วก็ บำรุงก็ค่อนข้างดีหน่อยครับต้นกล้วยต้นนี้ครับ ก็ถือว่าโอเคครับกล้วยสายพันธุ์หอมคาเวนดิชครับทุกท่านทุกคน ถ้าใครยังไม่มีไปปลูกครับหาไปปลูกครับ จากมือพิณศิลปินนอนนาครับ แนะนำทุกท่านทุกคน หันมาปลูกกล้วยหอมคาเวนดิชครับ ไม่เปล่าประโยชน์ครับ ไม่เสียหมู หรือว่าไม่ผิดหวังครับ ไม่ผิดหวังเพราะอะไร ดูแลง่าย ดูแลง่าย ปลูกง่าย ดูแลง่าย แล้วก็ไม่เป็นโรคต่างๆ หรือว่าหลายสิ่งหลายอย่างตั้งแต่ผมปลูกมาครับ หรือว่าปลูกกล้วยน้ำว้าปลูกกล้วยหอมทองครับ กล้วยสายพันธุ์คาเวนดิชครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายที่สุด เป็นกล้วยที่ปลูกง่ายที่สุดครับ ครับก่อนจากลาครับ ถามว่ากล้วยสายพันธุ์คาเวนดิชครับ ดีแค่ไหน ดีไม่ดีก็ดูได้ครับ ดูในสวนผมได้ครับ ดูในสวนผมได้ครับ ทุกท่านทุกคนสวนหลังบ้านปลูกแค่ 40-50 ต้น ถ้าออกลูกออกปีออกเครือมานี่ทั้งหมด ผมว่ารับประทานไม่หมดครับ เอาไว้ขายได้หรือว่าเอาไปขยายพันธุ์ได้ คือมันคุ้มว่าตรงไหนครับ มันคุ้มว่าตรงไหนครับ ทุกท่านทุกคน มันคุ้มเพราะว่าเวลามันดูได้ครับท่านทุกท่านทุกคนครับ ดูได้ครับ คุ้มตรงไหนครับ คือมันใหญ่ความใหญ่ครับ ความใหญ่นะครับ ทุกท่านทุกคนความใหญ่ ความใหญ่ ความลูกใหญ่สำหรับเวลาบ่มครับ อาจจะบ่มยากนิดหน่อยครับ ผมก็เคยบ่มแล้ว ก็บ่มธรรมดาเรามันจะไม่ค่อยสุกครับ มันมีวิธีการบ่มอยู่ครับ บ่มเย็นนะครับ ลอง search เข้าไปหาทางวิธีบ่มกล้วยหอมคาเวนดิชดูครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยบ่ม ผมบ่มผมผ่านมาแล้วครับ ได้กินเหมือนกันครับ อร่อยไม่เท่ากล้วยหอมไหม ก็ต่างกันนิดนึงครับ ความหวานความหอมครับสำหรับกล้วยหอมคาเวนดิชเราไปกินใส่กันหรือว่าเอาไปรับประทานรสชาติกล้วยหอมคาเวนดิชจะหวานน้อยหน่อยครับ แต่กล้วยหอมทองจะหวานเยอะ แต่ว่าข้อดีของกล้วยหอมคาเวนดิชครับ มันจะลูกใหญ่เครือใหญ่ได้เยอะได้ปริมาณเยอะกว่า 3 เท่าครับ ข้อดีข้อแตกต่างปลูกต้นเดียว คุ้มครับ ถ้าปลูกกล้วยหอม 3 ต้นถึงจะเท่ากับปลูกกล้วยหอมคาเวนดิช 1 ต้นครับ สวัสดีครับ หรือใครสนใจหน่อกล้วยครับ ทุกท่านทุกคนครับ สนใจหน่อกล้วยครับ ก็เบอร์โทรด้านล่างครับ แวะมาทักก่อน หรือว่ามาสอบถามดูก่อนครับ ก็มีพอมีแบ่งปันอยู่ครับถ้าไม่เยอะนะ หรือว่าโทรกลับมาหรือว่าผม อาจจะ ยังไม่เก่งเท่าเรื่องขนส่งออนไลน์อะไรครับก็สอบถามดูก่อนได้ครับหรือว่าสั่งจองไว้ได้ครับผม สำหรับปีนี้ยังไม่เยอะครับหน่อกล้วยครับ เพราะว่ามันเป็นหน้าแล้งด้วยถ้าหน้าฝนเนี่ยออกเยอะเพียบเลยครับ สำหรับคนที่จะไปขยายพันธุ์ครับหน่อแล้งหน้าแล้งมันจะออก หน่อประมาณนี้ครับทุกท่านทุกคนครับหน้าแล้งนะ จะออกหน่ออย่างเงี้ย ถามว่าไปปลูกได้ไหมก็ปลูกได้ครับ ปลูกได้ครับหน่อกล้วย ครับ